เครื่อง Mac รุ่นใหม่ๆ เพิ่มแรมยังไง ในเมื่อแรมอยู่บนบอร์ด วันนี้ทุกคนจะเห็นขั้นตอนทุกกระเบียดนิ้ว อยากรู้ไหม ตามมา อ่าสวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับผู้อ่านแบงค์ครับผมนะครับวันนี้ครับมีลูกค้ามาเพิ่มแรมครับผมหรือช่วงนี้เพิ่มแรมเยอะมาก เพราะว่าทำงานออนไลน์เนี่ยนะครับต้องใช้ประสิทธิภาพของเครื่องค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเครื่องช้าทุกคนก็คงต้องทำให้เร็วขึ้น แต่ว่า Mac รุ่นใหม่ๆครับผมไม่สามารถจะอัปเกรดเองได้ หรือ โดยปกติเนี่ยอัปเกรดยากครับผมและทำให้เครื่องให้เร็วจะทำยังไงครับก็เพิ่มแรมนั่นเอง แต่รุ่นใหม่ๆครับแรมจะอยู่บนบอร์ดแล้ว ไม่สามารถจะเปลี่ยนเองได้เหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมครับ แรมเนี่ยจะเป็นรูปร่างหน้าตาลักษณะนี้เป็นเม็ดแรมนะครับเม็ดชิปแรมเนี่ยครับอ่าแล้วจะเปลี่ยนเข้าไปยังไงก็คือต้องใช้ความร้อนนั่นเอง ความร้อนเป่าด้วยอุณหภูมิที่พอเหมาะไม่ให้ส่วนอื่นมีปัญหา และเปลี่ยนเขาลงไปอ่ะวันนี้หัวจะทำให้ทุกคนได้ดูครับผมทุกอย่างครับผมจนประกอบกับให้ดูว่าเออแรมมาเป็น สิบหกกิกหรือเปล่าอยากรู้ไหมเดี๋ยวนี้เลย อ่าตอนนี้ก็นะเปิดฝาหลังแล้วไขน็อตทุกตัวครับผมเพื่อให้ง่ายต่อการรับชมนะครับเรื่อง teardown หรือเรื่องการแกะประกอบอันนี้ทุกคนคงสามารถหาดูที่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับตอนนี้หัวจะแกะบอร์ดออกมาจากเครื่องแล้วนะอ่ะ จะแกะจากเครื่องเลย ปุ๊บ อันนี้เป็น Mac Air นะครับผม MacBook Air นะครับสิบสาม นิ้ว สองพันสิบห้า นะครับ จะเพิ่มแรมจากแปดกิกเมื่อต้นคลิปนะครับผมเป็น สิบหกกิกนั่นเองอ่ะ นี่เป็นเคสงาน นี่เราก็ได้บอร์ดมาแล้วนะครับ พอได้บอร์ดมาปุ๊บเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมขอเก็บเครื่องแป๊บหนึ่ง เม็ดแรมเนี่ยนะครับมันจะอยู่ตรง นี้ครับผม นี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ตอนนี้ที่ติดอยู่เนี่ยนะครับ จะเป็นเอ่อแรมเม็ดละสองกิกสอง สี่ หก แปดก็กลายเป็นแปดกิกตามที่บอร์ดเขาเขียนอยู่ว่าแปดกิกใช่ไหมครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะใส่แรมเข้าไปเนี่ยเม็ดละ สี่กิกนะครับ นะครับทุกคนมองบนบนเม็ดเอ้ยทำไมคุณหัวทำไมแรมมันคนละยี่ห้อกันอ่าแรมในเครื่อง Mac เนี่ยมีประมาณเอ่อสี่ยี่ห้อนะผมนะครับมีหลายยี่ห้อ เพราะฉะนั้นเป็นของแท้ใช้ด้วยกันได้หมดนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่สี่ แล้วก็สี่แล้วก็สี่ก็สี่เป็นสิบหกกิกนั่นเอง เดี๋ยวทุกคนดูนะว่าผมจะเริ่มทำให้ดูเลยอ่ะ อ่าเราก็ใช้ความร้อนที่เราเซตไว้นะครับผม เป็นความร้อนที่เหมาะสมที่สุดนะครับเพราะทำมาเยอะแล้วครับจริงๆแล้วไม่ใช่อัพได้แค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะอัพได้โอ้โห ถ้าเป็นสิบหกกิกนี่อัพได้ตั้งแต่ MacBook Air MacBook Pro Retina ตั้งแต่ ปี สองพันสิบห้า เนี่ยขึ้นไปเลยนะจนเป็น Touch Bar เป็น Non Touch Bar นะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ อ่าพอความร้อนได้ที่ปุ๊บเราก็สามารถที่จะ ยกออกมาได้ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับอ่าเห็นไหม เท่านี้ครับ เป็นการอถอดนะครับเม็ดแรมออกจากบอร์ด เดี๋ยวผมจะทำการเตรียม การใส่ นะครับเม็ดแรมเข้าไป คือตอนนี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ยเวลาถอดไปปุ๊บเนี่ยข้างใต้ของ เอ่อเม็ดเนี่ยมันจะมีพวกขาเก่าๆตะกั่วเก่าๆเนี่ยมันสามารถที่จะ crack ได้นะครับ เราจะไม่ใช้ไม่ใช้ตะกั่วเก่าทั้งหมดครับ เราจะมีใส่ตะกั่วใหม่เข้าไปครับ ทั้งหมดเลย แล้วก็เคลียร์พื้นให้เรียบ แล้วก็วางเม็ดใหม่ลงไป เม็ดใหม่เนี่ยที่ทำตะกั่วมาหมดแล้วนะเขาเรียกว่า rebond นั่นเองนะ ทำยังไงมาดูกันเลย อ่าหลังจากเราถอดแรมมาเรียบร้อยครับผม แล้วก็เคลียร์พื้นเรียบร้อยครับ เช็ดให้เรียบครับผม เช็ดหมายถึงว่าซับตะกั่วนะครับแล้วเปลี่ยนตะกั่วใหม่ด้วยครับผม เรียบร้อยเนี่ย เตรียมที่จะวางแผ่นใหม่เข้าไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมวางให้ดูเลยดีกว่านะครับ ทุกคนจะได้ลุ้นไปด้วยเลยว่าขึ้น สิบหก กิกไหม อ่า แล้วก็วางลักษณะนี้ครับ คือข้างล่างมีขาหลายๆขาที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะครับ ทุกขานะครับต้องติดนะครับ แรมขาแรมต้องติดกับขาบอร์ดทั้งหมดนะครับ ขาใดขาหนึ่งไม่ติด ไม่ได้นะครับ ขาที่สำคัญทั้งหมดทุกขาต้องติดนะ มันเราก็จะทำอย่างนี้ แล้วเราก็จะ เป่าด้วยความนิ่งครับผม เพราะว่า ลมกับความร้อนเนี่ยมันทำให้แผ่นแรมเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ครับผม เราจะเป่าไปอย่างนี้ครับ ด้วยความร้อนที่น้อยลงนะครับผม เพราะว่า เมื่อกี้ความร้อนจะแรงกว่านะครับ เพราะว่าความร้อนที่จะละลายเอ่อตะกั่วเก่าได้เนี่ยมันต้องสูงกว่าครับผม ตอนนี้เราทำการ rebond ไปแล้วเนี่ย ความร้อนก็น้อยลงได้แล้วครับ เพื่อ save บอร์ดด้วยนะ เดี๋ยวทุกคนสังเกตไปด้วยเลยครับ คือเม็ดแรกเป่าอาจจะดูนานหน่อยครับ เพราะว่าบอร์ดนะครับเพิ่งล้างเสร็จมันจะเย็นนะครับ อ่าเราก็จะเป่าเพื่อความร้อนเนี่ย พอบอร์ดมันร้อนปุ๊บมันก็จะลงง่ายขึ้นนะครับ เม็ดต่อไป อ่า อันนี้คือลงทุกขาแล้วนะครับ เรารู้ได้ไงครับว่าลงทุกขา เราก็แตะมันครับ เราแตะมันปุ๊บตะกั่วละลายปุ๊บมันก็เหมือนน้ำครับ น้ำมันก็เขย่าได้นะ เม็ดต่อไปเลยดีกว่า บอร์ดกำลังร้อนอยู่ ทำเหมือนกันนะครับ แต่นี่จะลงง่ายกว่าเพราะบอร์ดร้อนแล้วครับผม ที่ทุกคนเห็นไอ้นี่ความของเหลวนี่คืออะไรนี่คือฟลักนั่นเองครับผมฟลักเนี่ยช่วยเอ่อทำให้ตะกั่วเนี่ยประสานกันนะครับผม นี่คือการขยับนะ เดี๋ยวเราจะวางอีกสองเม็ดนะครับแล้วก็เดี๋ยวมา ประกอบแล้วก็ดูด้วยกันเลยอ่าเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะครับเปลี่ยนแรมสิบหกกิกนะครับผมเรียบร้อยครับสี่เม็ดเม็ดละสี่กิกนะครับเดี๋ยวมาลองใส่กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นสิบหกกิกจริงไหมนะ test ให้เห็นเห็นกันเลยตอนนี้เลยนะครับก็ ทำไมทำไมถึงมาทำคลิป เพิ่มแรมให้ดูครับผมเพราะว่าอย่างนี้ครับมีลูกค้าเยอะมากๆครับที่มาอัพแรมแล้วก็ เออไม่รู้ว่าเฮ้ยเราทำอะไรกับเครื่องนะเราก็เลยอยากจะทำตรงเนี้ยเพื่อเป็นความรู้นะครับผมให้ลูกค้าได้รู้ว่าวิธีการเพิ่มแรมมันเป็นอย่างนี้นี่เองเพราะว่าแรมรุ่นใหม่ๆเนี่ยครับมันเป็นแผ่นชิปนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ย ก็เลยจะไม่สามารถที่จะเอ่อเพิ่มเองได้นะครับหรือร้านคอมทั่วไปเพิ่มไม่ได้ อ่าก็ทำเป็นความรู้นะเพื่อ ให้ทุกคนได้เห็นทุกแง่ทุกมุมนั่นเอง อ่าตอนนี้ก็ขอประกอบแป๊บเดียวตัวนี้ใส่สายคีย์บอร์ดนะครับสายนี้เส้นนี้เป็นสาย trackpad คีย์บอร์ด นะครับอยู่ด้วยกันอ่ะ ใส่แค่บางเส้นก่อนเพื่อจะ test ให้ลูกค้าได้ดูว่าเป็นสิบหกกิกจริงไหม นี่สายลำโพงนะครับผมอ่า อันนี้สาย สายแพร ชาร์จจาก MagSafe นั่นเอง นะอันนี้สายแพรกล้อง อืม ต้องใส่ดีครับเส้นนี้ ต้องระวังนิดนึงอ่ะ แล้วก็ใส่สายแพร Data ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี ข้างนี้นะครับ สุดท้ายถ้าใส่เสร็จปุ๊บสุดท้ายก็ใส่สายแพร แบตเตอรี่นั่นเองเป็นขั้นตอนสุดท้าย ตอนนี้จะไม่ใช้ เอ ดี ของลูกค้านะครับผมเพื่อนะครับป้องกันข้อมูลลูกค้า อืม ผมจะใช้บล็อกที่ผมไป test เครื่องของลูกค้าทุกท่านเนี่ยนะเป็นข้อมูลส่วนตัวของผม ไว้ test มีอุปกรณ์มีเครื่องมือ test อยู่ข้างในอ่ะ เสียบไว้ปุ๊บเนี่ยผมก็จะเปิดเครื่อง แล้วก็กด Option มาดูด้วยกันเลยว่า สิบหกกิกจริงไหมนะครับ มัน สิบหกกิกอยู่แล้วแหละแต่ผมอยากให้ทุกคนดูไปพร้อมกันเฉยๆเพราะผมทำเยอะมากๆนะ คือรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันไม่สามารถจะอัปเกรดอะไรได้เลยนะครับยกเว้นเนี่ยครับพวกแรมนี่แหละกับความจุของ เอส เอส ดี นะครับนะ ซึ่งซื้อเครื่องมาแล้วไม่อยากจะซื้อเครื่องใหม่ต้องมาอัปเกรดเพราะว่าช่วงนี้โลกออนไลน์เนี่ยนะครับทำงานเยอะมากนะครับถ้าเครื่องช้าเนี่ยมันก็จะ ช้ามากๆต้องอัปเกรดแรมนั่นเองครับผมมา มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ กด about this Mac อ่ามาดูครับผม จากเมื่อต้นคลิปนะครับ ตอนเปิดคลิปนะครับ อันนั้นเป็นแปดกิก ตอนนี้ก็เป็น สิบหกกิกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นะครับ เป็น serial เดิมนะครับผม ทุกอย่างก็เหมือนเดิมหมด ยกเว้นอัปเกรดแต่แรมนั่นเอง อ่า ก็นะครับ พวกพยายามจริงครับที่จะทำข้อมูลพวกนี้ให้ลูกค้าได้ดูครับผม เพราะว่าถ้าลูกค้ารู้ทุกส่วนปุ๊บเนี่ยลูกค้าก็สามารถจะดูแลรักษาได้ด้วยครับผม แล้วก็จะไม่กลัวในการที่จะต้องซ่อมหรืออัปเกรดอะไรก็ตามครับผมนะ ยังไงถ้าทุกคนชื่นชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ครับผมอย่าลืม TikTok ครับผม มีทริคเด็ดๆมากมาย เจอกันคลิปหน้าครับผม ผมไม่หยุดแน่นอนที่ให้ชีวิตทุกคนดีขึ้น ไปก่อนครับผมแบงค์สวัสดีครับ
You are you are.